วันนี้วันเลิกดีค่ะ เพื่อนจะเสียสาว
แล้วตัวเองจะเสียเมื่อไหร่
เรามันเป็นคนอีสานแล้วเราก็เป็นคนที่ชอบอะไรที่มันแซ่บๆค่ะ
แต่อยู่ภาคอะไร
ภาคกลางค่ะเป็นคนสุพรรณ สุพรรณอีสาน สุพรรณอีสาน สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมางานแต่งเพื่อนในกลุ่มนะคะ
เพื่อนแนนค่ะ EP 2
ที่2ค่ะ
โดยก็มีเพื่อนตากเพื่อนอาร์มน้องโอม เมย์แล้วก็การอยู่นู่นแล้วก็แฟนการอยู่ข้างหลังค่ะ แผนกล้องไปด้วยแผนกล้องไปด้วย
วันนี้เพื่อนจะออกเรือนแล้ว1ค่ะ
เพื่อนวันนี้วันเลิกดีค่ะ เพื่อนจะเสียสาว
แล้วตัวเองจะเสียเมื่อไหร่ แล้วคุณเพื่อนจะเสียเมื่อไหร่
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ก็วันนี้เราอยู่กันที่นครนายกนะคะกำลังออกจากรีสอร์ทกำลังจะไปบ้านเจ้าบ่าว
เฮ้ย
เอ้ยเจ้าสาวอ๋อวันนี้ก็คือเป็นวันเลิกดีของเพื่อนโอ้ยเพื่อนให้อวยพรให้เพื่อนก่อนดีกว่า
ไอดอลไอดอล
อวยพรให้เพื่อนก่อนดีกว่า ก็ขอให้เพื่อนมีความสุขในชีวิตคู่ค่ะ อาการ
กันนานๆนะคะ
อาการ
กันนานๆนะคะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่
อย่าท้อแท้เว้ย
อาการ
กันนานๆนะคะ
ขยี้ขยี้
ขอให้รักกันนานๆแล้วก็มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะคะ
อ่ะพูดอวยพรสิอี
ขออวยพรให้เพื่อนเหรอ ก็ขอให้เพื่อนแนนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็รักกันนาน
ๆขอให้มีลูกหัวปีท้ายปีนะคะ มีลูกเยอะๆ
Number one number
ค่ะ
เดี๋ยวไว้เจอกันในงาน
ค่ะ งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ
ฉันไม่รู้หรอกรักเป็นไง มีอยู่จริงหรือเปล่า หรือเปล่า อาจจะเพราะไม่เคยรักใคร ไม่แสดงออกแค่ระแวงมากไปกลัวใครเขาจะทำร้ายใจฉันเองมันผิดที่ฉันใช่ไหม เมื่อได้พบเธอโลกก็เปลี่ยนไป มันเปลี่ยนความรู้สึกข้างใน แค่อยากให้เธอได้เก็บใจไว้ ถึงจะไม่คุ้นเคย จบที่เธอและฉันจะไม่เริ่มที่ใคร ให้เธอทั้งหัวใจ ก็จะพิเศษพิเศษ จนไม่เหลือใจไปให้ใคร แค่อยากมองนานๆแบบไม่ละสายตา แค่ขอให้เธอรับรู้ความรู้สึกและจะรักแค่เธอคนเดียวก็พอ
กลับจากงานแต่งกันแล้วก็ได้เป็นอาหารแบบนี้คือ box set จะเป็นของ
เป็นชุด box set ค่ะ
แนนกับนัทนะคะ thank you นัทแนนนะคะ
ภายในบล็อกนะคะก็จะเป็นเค้กนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบพวกอาหารข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มีของชำร่วยค่ะ เป็นแคตัสน่ารักน่ารักแต่ว่าของอยู่ในกล่องนี้
ค่ะ
ค่ะ แล้วสถานที่ต่อไปที่เราจะไปเที่ยวกันนะคะ คือน้ำตก
เราดูนะคะ ไป
แก่งเทียม
น้ำตกสภาพนี้นะคะ ไม่มีชุดเปลี่ยนค่ะ
เพราะเราเป็นคนแซ่บอยู่แล้วค่ะ
เพราะเราเป็นคนแซ่บอยู่แล้วค่ะ
พูดเป็นเล่น แล้วก็จะไปทานอาหารประเภทส้มตำนะคะ เพราะว่าเรามันเป็นคนอีสานแล้วเราก็เป็นคนที่ชอบอะไรที่มันแซ่บๆค่ะ ภาคกลางค่ะเป็นคนสุพรรณ สุพรรณอีสาน สุพรรณอีสาน
สุพรรณอีสาน
ไอ้นี่ฮาไอ้ฮาตัวนี้คมเล่นคม
ค่ะ เราไปติดตามกันต่อไปเลยค่ะ
ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราเสร็จจากงานแต่งเพื่อนของเรามาแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ร้านอาหารริมทานนะครับ ก็วันนี้เราสั่งเมนูอันแรกเลยเป็น ห่อหมกทะเลใช่ไหมเพื่อนใช่ไหมใช่ห่อหมกทะเลใช่เออนะแล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็น ยำคอหมูย่างนะครับ แล้วก็ แกงส้มไข่ปลาสลิดแล้วก็ปลากระพงลุยสวนเหลือส้มตำกับหมูทอดน้ำปลาแล้วก็เราก็จะครบแล้วเราก็จะกลับสู่กรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้กินก่อนนะครับ เพราะว่าเราหิวมากนะครับ ไม่ไหวแล้วข้าวกล่องก็คือไม่อิ่มนะครับเลยต้องมาเพิ่ม
อร่อยมาก
ข้าวกล่องอร่อยไหมข้าวกล่องอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อย ทุกคนบอกว่าอร่อยนะครับ
ค่ะสำหรับอาหารที่เรามากินในมื้อนี้นะคะ คือร้านอาหารริมทางนะคะ ก็รสชาติอาหารเป็นไงบ้าง
ก็โอเค แต่ว่าอาจจะแบบช้านิดนึงเพราะว่าอาจจะเป็นคนเยอะ
ช้านิดนึงเพราะว่าคนเยอะก็เลยนานแต่ว่าก็ฝากท้องที่ก็รู้สึกอิ่มนะคะ
โอเค
โอเค
ก็ขอเชิญชวนทุกคนมาอุดหนุนอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปแต่ไม่ให้สปอนเซอร์กูหรอก
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย